ยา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  <laughs> ได้ไดใหม่ครับพี่น้อง คุณพ่อไปจัดไดมาใหม่เลยครับซื้อกุญแจใหม่ไดใหม่ นี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ สตาร์ทติดแล้วครับ ครั้งเดียวเลย ได้เวลาลงงานแล้วครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าวน้องสายัญ หรือว่าส.เจริญพัฒนานะฮะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ ดูกันยาวๆเลยครับวันนี้ <laughs> ติดตามภารกิจของน้องครับผม ขอบคุณ FC ครับที่เข้ามารับชมติดตามครับเอ้ยโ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 อ้ยบันไดล้ม ไอ้ขามันล้มเลย
มันร้าวแต่แรกแล้ว
บอ อ๋อ เอานั่นไปด้วยนั่น เนี่ยมันหักเนี่ย เป็นอีกแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะ
เป็นอีกแล้ว เนี่ยถ้าลงตามเนี่ยเป็นเลย
ไปยังบะติ้งอ่ะตัวนุ่มราวเฮ้ย
แต่ปั๊มติ๊กอ่ะโอ้ไหลไหลไหล
รถไหล
เป็นอีกแล้ว
ไม่ต้องซื้อสายปั๊มติ๊กอ่ะ
ไม่ต้องผูกแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปเปิดดูเม้นต์
ครับ
ไปเปิดดูตามคอมเมนต์อ่ะ
ผมยกขึ้นนิดหน่อยมันเป็นเลย
บอก
ครับยกขึ้นนิดหนึ่งเป็นเลย เอาออกเลยปล่อยให้มันลงไปอยู่ข้างล่าง
ได้จอเนี่ย
จ่อยพี่
มีรูอยู่ด้วยเนาะ
ไม่ผมยกขึ้นนิดหนึ่งมันเป็นเลย ผมวางไว้ต่ำมันไม่เป็นหรอก
เออแปลกดี
เอาจะกางไป
เดี๋ยวกางอุ้มก่อน
อ่ะกางอุ้มกางอุ้ม โอ้เมื่อกี้ก็ อะไรเนี่ยตีนช้างบ่ ตีนช้างไหนมันอ่ะ ตีนช้างหัก หายเลย มันเอียงไงเมื่อกี้ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ครับ มันเอียงอยู่เนาะมันขัดอยู่แล้วรถลงมามันก็เลยหัก
เดี๋ยวให้เสียมาเอาไปเชื่อม
<laughs> ได้งานแล้วสิมั้ง เอ้าไม่ใช่ จะไปเอารถเนี่ย
เราดูก่อน
เอ้า
มีตู้เชื่อมไหม
โอ้นู่นรถมา
เอารถ
เนี่ยฝาก็มีลมโอมีรูนั่นนี่ เนี่ยครับรูมีอยู่นะ
น้องเจาะไว้นะ
ครับ
ต้องไปดูเม้นนะ
ครับไปดูตามคอมเมนต์ลองทำตามดู
มานี่คนนี้ตัวจ้างมา
ให้
บางคนก็ว่า
เอาพ่อ
สายกลับให้มากลับมาหาทางคืน
อ๋อยังไม่ล็อกใช่ไหม รอแยกอีก
รอยัก
อืม
ให้ก็ยักมัน
โอ้ น้ำมันจะต่ำกว่าไม่ได้เลยต้องอยู่สูงกว่า อืม
มันก็มีแต่ยกถังน้ำมันขึ้นข้างบน
ถังต่ำปุ๊บก็เอาละ เดี๋ยว เพลงนี้เสร็จน้องก็จะไปแก้นะครับตามคอมเมนต์ที่เม้นมานะครับ
ครับ
ได้หรอกมันเสียเวลา
เสียเวลาเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยไปแก้ครับ
เจ้านี้ก่อนนะครับ
เสร็จเจ้านี้ก่อนเพราะว่านัดแล้วเนาะ ต้องเอาให้เสร็จ
บนเกราะ
อ๋อ
ตามเนี่ย
นี่นะไดสตาร์ทใหม่พี่น้อง ไดสตาร์ทใหม่สวิตช์กุญแจใหม่อ้าวจวดครับจวด กลางอุ้มก่อนครับ หมดไปกี่พันพ่อเมื่อกี้
5,150
5,100โอ้จวดจวดเดี๋ยวก็ได้คืนครับ
ครับรถเนี่ย
เดี๋ยวได้คืนครับผม ฮะ พร้อมจวดแล้วครับ เอาละพี่น้อง พร้อมแล้วครับแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน จวดจวด <laughs> โอ้ เศษเหล็กครับ เศษเหล็กเศษน็อต ที่อยู่ในตู้นะ วันนี้ได้ ไดสตาร์ทใหม่นะพี่น้อง หมดไป 5,000 กว่าบาทครับผมไดสตาร์ทกับสวิตช์กุญแจใหม่เนาะ โอ้ ฟางออกตรงร่องดีแล้วเนี่ย โอ้ ลมแรงจริงครับ รถน้องยันเนี่ย เดี๋ยวพ่อลดลมหน่อยครับ โอ้ ลมแรงมากเลย ต้องด่าหน่อย ที่กัดลง ครับ ครับ เนี่ย ถ้าเอากรองลงจากตรงนั้นมันหายเลยนะ <laughs> อยู่สูง <laughs> อยู่สูงหน่อยไม่ได้เลยครับ กรองเนี่ย ไป ตามไปดูใกล้ๆ ครับพี่น้อง คุณพ่อขึ้นไปเช็คลมก่อนครับ พ่อเก่งมากเลย ดูว่าข้าวออกไหมครับ ถ้าข้าวออกก็ จะใส่ตัว เอาขึ้นมานี่คืนบอก จะเอาแผ่นเลสที่ตัดเมื่อเช้านะครับมาใส่นะ เอาไปไหนอ่ะ เอาไปเทโอ้เอาข้าวไปเทครับ น่าจะเอาข้าวไว้พันครับแล้วเอาไปเทก่อนแล้วจะเกี่ยว ตัวพันไว้ตากครับ เอาไว้เฮ็ดแนวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับว่า เศษฟางยังเข้าไปไหม
นิดเดียว
มีไหม
นิดเดียว
บอก โอ้เศษฟางดิ โอ้เกี่ยวหน้าเดียวครับ เศษฟางก็ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งเนาะ
โอ
ครับผม
้ได้อยู่
<laughs>
เดี๋ยวมงคลครับ
มาดูผลงานหน่อยครับ
มาแล้วครับ
เศษฟางยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่หน่อยๆครับ
ครับ ก็ดีกว่าแต่ก่อนอยู่
แต่ก่อนเป็นฟางมาเลยแต่ก่อน
ครับ เริ่มดีแล้วครับ อ่ะถ่ายข้าวแล้วพี่น้อง ดูเนาะ อ๋อ <laughs> ใจเย็นลูกเป้ โอ้ลง control แล้วดิ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหนึ่งอุ้ม ไป ลุยต่ออุ้มที่สองครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะหาข้าวให้กัปตันนี้ก่อนครับ สาด้วยนะครับโรงวีระน้ำแต่งนะครับ
ครับผม
วีระน้ำแต่งนะครับ
วิระดำแต่งฝากมงคลซาวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม